สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำ คลิปเกี่ยวกับการติดตั้ง driver นะครับพอดีมีลูกค้าสั่งของไปแล้ว อาจจะยังลง driver ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับUM2 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว คืออะไรเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ UM2 เป็น Audio Interface นะครับ ที่เป็นรุ่นเล็กสุดนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้ามองเห็นชัดหรือเปล่า ด้านหน้า เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปใน อันนั้นอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ อันนี้ด้านบนนะครับก็จะมีวอลลุ่ม3ตัว ด้านหลังก็จะประมาณนี้ มีพอร์ต USB นะครับ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ Audio Interface นะครับ เอาไว้เปิดเพลงก็ได้ หรือ บันทึกเสียงนะครับ หลักๆก็คือจะทำเป็นบันทึกเสียงนะก็จะเสียบเข้าช่องนี้แล้วก็ ไมค์นะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ตัวนี้ก็เป็นพวกกีตาร์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีหูฟังนะหลักๆคือ เอาไว้ ทำเพลงนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าจอ ทีนี้หา driver นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือเข้า ไม่รู้อะไรก็เข้า Google นี่แหละครับ ง่ายสุดเลยนะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า UM นะครับ <coughs> ต้องขออภัยด้วยครับพอดี เพิ่งกลับมาจากทำงานก็มาทำคลิปเลยนะครับ UM2 นะครับ ทีนี้พิมพ์ตรงนี้เสร็จแล้วก็เลื่อนไปหา ครับเริ่มหาลิงก์ของมันนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นตัวนี้แหละ เว็บไซต์ Behringer นะครับ Product UM2 นะครับ ง่ายๆเลย ขออนุญาต อ่านน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ กลับมารีบๆก็เลยทำให้ลูกค้าก่อนนะครับ หน้าตามันจะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ สังเกตว่าตรงนี้มุมนี้นะครับ จะเป็น Combo Jack นะครับ มันจะเขียนว่าไมค์ทับไลน์ก็คือจะเป็นไมค์ก็ได้ หรือจะเป็น ไลน์นะครับ เป็นพวกเปิดเพลงก็ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นพอร์ตที่2รูที่2นะครับ ก็จะเป็น Instrument นะครับ ก็คือพวกเครื่องดนตรีนะครับ กีตาร์ก็ได้นะครับ คีย์บอร์ดอะไรประมาณนี้ ตัวนี้เป็นปุ่ม Direct Monitor นะครับ ก็คือฟังเสียงต้นเสียงเข้ามานะครับ ถัดมาก็จะเป็นหูฟังนะครับ ภาพรวมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวดูให้ดูด้านบน นี่ด้านข้าง ให้ดูลายมุม ดูด้านหลังก่อนแล้วกันครับ ด้านหลังก็จะมี output นะครับ ตรงนี้นะครับ L กับ R ก็คือเป็นสเตอริโอนะครับ เป็น RCA jack นะครับ RCA jack แล้วก็มี US พอร์ต USB นะครับ ก็ตรงนี้แหละที่เราเอาไว้ พ่วงเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จะเอาเสียงไปเข้า ในตัวโปรแกรมต่างๆ ในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็พอร์ตสุดท้ายก็คือเป็นพอร์ต เป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์เปิดปิดไฟ 48 โวลต์นะครับ ก็คือไฟ phantom นะครับ เลี้ยงอุปกรณ์นะครับ อ่ะ ด้านหลังก็ประมาณนี้ แล้วก็จะมีด้านบนนะครับ ด้านบนก็ อันแรกก็คือเป็น volume นะครับ volume คุมไมค์หรือ line gain นะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น instrument gain นะก็คือเป็น volume ปรับ gain กับปรับความดังนะครับ แล้วก็อันที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของ output นะครับ output ที่หูฟังแล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็ ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กสุดนะครับ ราคาถูกมากนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ ผมจำไม่ผิดก็ประมาณ1,000 1,600 1,500 1,600ประมาณนี้แหละครับ จากเดิมที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ2-3,000เดี๋ยวนี้ลดลงมาเยอะครับ อุปกรณ์ ตัวนี้ก็น่าเล่นนะครับ เป็นอุปกรณ์สำหรับมือใหม่นะครับ น่าเล่น อ่ะทีนี้ driver นะครับ driver มันอยู่ตรงไหนนะครับ driver อยู่ตรงนี้ครับเหมือนเดิมเลยตรงซอฟต์แวร์นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เห็นน่าจะเห็นอยู่เนาะโอเคนะครับ ก็คือเข้ามาที่ Product แล้วก็มาตรงหมวดของ Product Library แล้วก็มาเลือกของซอฟต์แวร์นะครับ ข้อแตกต่างตัวนี้คือ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่เดี๋ยวให้ดูรุ่นใหญ่ นะครับ รุ่นใหญ่จะเป็นตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหม ไม่น่าจะเห็นครับ UMC 202 HD พวก HD นะครับ ตัวใหญ่เนี่ย ก็จะมี driver ตั้งหากนะครับ มี driver มาให้ตั้งหาก ส่วน ตัวเล็กนะครับ มันจะเป็น driver ของ ASIO นะครับ4 all นะครับ ใช้ของ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่า ตัว preamp ต่างๆ เนี่ย นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นของ เดี๋ยวให้ดูหน้าจอเดี๋ยวโทษทีครับ นะครับ pre ไมค์ของตัวนี้นะครับ มันจะเป็น pre ไมค์ของ Xenyx หรือเปล่าครับ อ่านว่า Xenyx ไหมครับ Xenyx ไมค์ preamp นะครับ มันไม่ใช่ของ Midas นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยมันจะเป็นของ Midas เขาก็จะมี driver ของเขาต่างหากนะครับ แต่ตัวนี้เป็นของน่าจะ Xenyx นะครับ อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็น2คูณ2ก็คือ2 input 2 output นะครับ เป็น USB audio interface นะครับ pre ไมค์จะเป็นของ Xenyx pre ไมค์ ไมค์ preamp นะครับ Sampling rate จะอยู่ที่ 48 นะครับ ตัวนี้ 48K ก็ถือว่ารับได้ครับ ถือว่าตามมาตรฐานนะครับ หลายท่านก็ใช้เยอะ ทีนี้ใครอยากดูตรงนี้ก็จะมีเรื่องของ วิดีโอคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ เกี่ยวกับ การใช้งานอุปกรณ์ โอเค ทีนี้เรามาในส่วนของเราก็ driver ตรงนี้ครับ คลิกตรงไปเลยนะครับ คลิกลงไป มันจะช้านิดนึงนะเพราะว่าผมใช้ OBS บันทึกเสียงด้วยบันทึกภาพและเสียงด้วยนะครับ มันก็จะมาลิงก์เว็บไซต์ของ ASIO4all นะครับ ให้เราดาวน์โหลด driver นะครับเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อน มันให้โหลด zip ไฟล์ก่อนเพราะว่าเวลาแล้วแต่นะครับ เราจะโหลดแบบ zip ไฟล์ก็ได้ หรือจะโหลดแบบ ตัวนี้เป็นตัว beta นะครับ เอาตัว compatible ตัวนี้ก็ได้ครับดาวน์โหลด แต่ผมจะชอบดาวน์โหลดข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกผมใช้ตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด ผมไม่ใช้โปรแกรมดาวน์โหลดนะแล้วก็หาที่เซฟนะครับ เก็บไว้ใน อะไรก็ได้ จะไว้ใน driver นะครับUM2 คือจริงๆผมมีแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวเซฟลงไปอีก ไม่เป็นไร เราก็โหลดอย่างนี้ครับ โหลดแบบง่ายๆธรรมดาจะได้เองนะครับ ปิดก่อนแล้วกันครับ โอเคมันน่าจะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปที่ ช้านิดนึงนะครับ ก็คือหลักๆก็คือเข้ามาที่เว็บไซต์ของ Behringer นะครับถ้าไม่รู้จะโหลด หรือบางทีอาจจะซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ คือพิมพ์ Google แล้วก็ตามรุ่นนะครับ แล้วก็เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ แล้วก็มาดูตรงซอฟต์แวร์นะครับ มันก็จะบอกเองว่าเป็น driver ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้ขั้นตอนการโหลดจบแล้วนะครับ ในส่วนของ UM2 นะเดี๋ยวผมให้ดู UMC 22 อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เหมือนกัน ก็จะเป็นรุ่นพี่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ราคาก็จะสูงมาหน่อยแต่ไม่เยอะครับ ราคาตัวนี้ก็ไม่แพงมากน่าจะ1,700ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ต่างกันประมาณ200ตัวนี้เป็นรุ่น UMC 22 นะครับ ตรงนี้จะไม่มีด้านบนนะครับ volume อะไรจะอยู่ด้านหน้าหมดเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ขายดีครับ ตอนนี้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาอีกรอบหนึ่ง ด้านหลังก็ข้อแตกต่างก็คือมันจะ สังเกต output นะครับ output ตัวนี้จะเป็น TRS นะครับ TS หรือ TRS ก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็น balance นะครับ ไม่ใช่สเตอร์นะครับ แต่สองข้างนี้ก็คือจะเป็นซ้ายขวา มันก็จะเป็นสเตอร์ แต่รูหนึ่งช่องเนี่ยเป็น TS เป็น balance หรือ unbalance เป็น TS หรือ TRS ก็ได้นะครับ อย่างงนะครับ ระหว่างสเตอร์กับ Balance unbalance นะครับ นี่คือข้อแตกต่างของรุ่น UM2 กับ UMC22 นะครับ ตัวนี้ปีใหม่ก็เป็น Midas แล้วครับ ตัวนี้เป็นของ Midas นะครับMidas เดี๋ยวให้ดูซอฟต์แวร์ แต่ก็ยังใช้ตัวนี้อยู่นะครับASIO4all นะครับ ใช้ driver ตัวเดียวกัน แต่ปีใหม่จะเป็นของ Midas อันนี้คือข้อแตกต่างอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวให้ดูรุ่น 204ไหนๆดูแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูรุ่นใหญ่เลย 202 HD นะครับ เดี๋ยวก็ไปดู จริงๆ เราหา product ในหน้าเว็บมันก็ได้แต่มันช้าครับ ผมก็จะใช้ตรงนี้แหละ ทีนี้ถ้าเป็น driver รุ่นใหญ่นะครับ รุ่น HD นะครับ sampling มันก็จะเยอะขึ้น นะครับ 192K ตัวนี้เสียงจะดี ดีกว่าเยอะเลยนะครับ รายละเอียดจะดีขึ้นเยอะ เพราะว่า sampling rate สูงมากนะครับ รุ่นนี้ลูกค้าก็สั่งซื้อเยอะเหมือนกันครับขายดีเหมือนกัน แต่ก็ยังพอมีเหลืออยู่นะครับ driver ก็จะเป็นของมันเฉพาะนะครับ จะเป็น driver แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง UMC 2 UMC 202 แล้วก็ 202 รุ่น HD นะครับ HD ก็คือเป็นเหมือน High Def นะครับ ก็ sampling rate จะสูงนะครับ โอเค พอเราได้ driver เสร็จนะครับ ก็ให้ไปติดตั้งนะครับ ก็คือไฟล์มันจะเมื่อกี้เราลงตรงไหนเราเก็บไปเครื่องเสียง driver ไม่ใช่ UMC driver นะครับ เจ็บคอนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย นี่เราก็ติดตั้งนะครับ ก็ Open ติดตั้งไปปกตินะครับ เหมือน install นะครับ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมติดตั้งเนี่ย คลิปผมจะหายหรือเปล่า เราเดี๋ยวลองดูแล้วกันครับ ถ้ามันหายก็ต้องขออภัยนะครับ เนี่ยมันก็จะเราก็นิกนิกนิกไปเลยครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้คือการติดตั้งนะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรเสร็จแล้วนะครับ โอเค ทีนี้มันไปอยู่ตรงไหน ถ้าบางเครื่องนี้มันจะโชว์อยู่แถวๆนี้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูการใช้งานแล้วกันครับ ผมใช้โปรแกรม Cubase แล้วกันนะโปรแกรม Cubase ส่วนใหญ่เราจะใช้ Cubase นะครับ จะใช้โปรแกรม Studio หรืออะไรก็ได้นะครับ เป็นถ้า Mac นี่รู้สึกจะไม่ต้องลง driver นะครับ ถ้า Mac นะครับถ้าเป็น Windows อาจจะต้องลง อันนี้ผมลงตัว test ไว้นะครับเดี๋ยวผมลบทิ้งแล้วกัน เดี๋ยวผมลบ tag ลบยังไงลบไปเลยนะครับ ทีนี้สมมติมันว่างๆอย่างนี้นะครับ ให้เรามาเช็ค driver ตรงนี้ครับ device setup แล้วก็มาในส่วนของ VST Audio System นะครับ มาดูว่ามันเจอไหมนะครับ ถ้าเราลงถูกต้องมันก็จะเจออย่างนี้นะครับ ตัวนี้แหละ ASIO4all V2 นะครับ V อะไรก็ได้ครับ ขอให้มันลงได้แล้วกัน แล้วก็ในส่วนของถ้ามันเป็น 202 HD มันก็จะเป็นตัวนี้ครับ พวกนี้ก็เป็น XR18 นะครับ แต่เราใช้ตัวนี้นะครับ ASIO นะครับผม แล้วก็สวิตช์นิดนึง แล้วก็มาเช็คตรง VST connection นะครับ อย่างที่เคยบอก ตรงนี้ครับ ก็เลือก input นะครับ input แล้วก็ให้เป็นสเตอร์แล้วกันครับ หรือ mono ก็ได้ mono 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 สองช่องนะครับ เพราะมันจะได้แยกอิสระ output เราเป็นสเตอร์ดีกว่าครับสองช่องเป็นซ้ายขวาแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ ครับ เป็น driver ASIO นะครับ ตามนี้ ทีนี้ลอง add track ขึ้นมาดูครับผม add ขึ้นมา2 track ก็คือเพื่อที่จะบันทึกเสียงนะครับ เป็น mono นะครับ แยกอิสระ เอาเป็น 2 ช่องกดโอเคนะครับ Input ก็ เราคลิกตรง track ตรงนี้นะครับ คลิกตรง track ตรงนี้ แล้วก็มันด้านนี้มันจะบอกว่า Input อะไรเป็น Input 1 ตัวนี้เป็น Input 2 นะครับ ถ้าเราแยกอิสระ เป็น 1 เป็น 2 อย่างนี้นะครับ ก็คือกรณีที่ เป็น mono นะครับ ทีนี้ Output นะครับ ก็เป็นสเตอร์อย่างนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวจะลองบันทึกเสียงดูนะครับ ก็กดรูปตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นรูปบันทึก นะครับ เวลาเราจะบันทึกเราก็กดตรงนี้ครับ เลือกตรงนี้ก่อน เลือก track ที่จะบันทึกแล้วกดบันทึกนะครับ มันก็จะวิ่งวิ่งนี้คือเริ่มการบันทึกแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีเสียง เดี๋ยวผม stop ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวลบทิ้งก่อน เริ่มต้นให้กดเริ่มต้นด้วยนะครับ เดี๋ยวมันไปเริ่มตรงนั้นนะครับ cursor ตรงเนี้ย เวลาเราจะให้มันเริ่มบันทึกที่ เริ่มต้นเนี่ยให้คลิกย้อนกลับมา เดี๋ยวผมขอต่อไมค์แป๊บหนึ่งครับ ไมค์ผมไม่มีผมจะเอา คอนเดนเซอร์นะครับ ไมค์คอนเดนเซอร์ซึ่งมันต้องใช้ 48 โวลต์นะครับ เสียบไปแล้ว เช็คเช็คเช็ค สัญญาณมาไหม เช็ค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 ทดสอบทดสอบ เดี๋ยวจะให้ดู แป๊บนึงนะครับ ผมก็ต่ออย่างนี้นะครับ เสียบเข้าด้านหน้านะครับ มันเห็นหรือเปล่าครับ เสียบเข้าปกติเป็นแจ็คXLR นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ Phantom ผมเลยต้องใช้แจ็ค XLR นะครับ แล้วก็เปิด 48 โวลต์ด้านหลังตรงนี้ไว้นะครับ ไมค์ผมจะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ถ้าเป็นไมค์ dynamic ก็ไม่ต้องนะครับ เวลาเราเช็คนะครับ ทดสอบ ทดสอบเห็นไหมครับ มันจะมี ไฟกระพริบกระพริบ ถ้ามันแรงเราก็ลง ทดสอบ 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 ทดสอบประมาณนี้นะครับ อันนี้หนึ่งกันแหละทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ อีกนิดนึง ทดสอบ ทดสอบ โอเค ก็ดูแล้วกันว่า gain ขนาดไหนนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็น ทดสอบ ทดสอบนะมันจะมีคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามันคลิป ทดสอบ ทดสอบเห็นไหมครับ เราจะให้มันคลิปแล้วกัน ทดสอบ1 2 3เดี๋ยวผมจะเริ่ม บันทึกเดี๋ยวเช็คดูก่อนนะครับ ทดสอบเห็นไหมครับเรากดรูปลำโพงตรงนี้มันจะขึ้นตรงนี้นะครับเราปิดก่อน ทดสอบทดสอบนะครับก็คือเป็นเกณฑ์นะถ้ามันแรงมากเราก็ลดลงทดสอบทดสอบปรับ volume ตรงด้านบนนะครับทดสอบทดสอบ เช็คเช็คเช็คทดสอบสวัสดีครับ จะเริ่มบันทึกนะครับ ไม่ใช่โทษที จะให้ดูหน้าจอโอ้โทษทีเมื่อกี้ผมไม่ให้ดูหน้าจอ เอาใหม่นะครับ ก็คือการเช็ค สัญญาณก็คือตรงนี้นะครับรูปลำโพงตรงนี้ ทดสอบกดลงไปนะมันก็จะโชว์ว่าสัญญาณเข้ามากน้อย ขนาดไหนนะครับ ทดสอบทดสอบถ้ามันแรงมากเราก็เอาลงพีคือถ้าสุดมันก็จะเบานะครับ ค่อยๆหมุนขึ้นทดสอบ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 มันแรงเกิน ก็เอาลงนะครับแล้วก็ดูที่หน้าจอมันด้วยนะให้กระพริบแดงนิดๆก็พอนะครับให้ headroom มันเข้ามาเต็มที่นะครับเนื้อเสียงจะได้เข้ามานะครับ เริ่มบันทึกนะครับกดรูปตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าถ้าบันทึก2 track แต่ไม่มีสัญญาณมันจะเป็นยังไง โอเคเริ่มบันทึกนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7เช็คทดสอบทดสอบ โอ้โทษทีโทษทีครับ เดี๋ยวผมลบทิ้งก่อนเมื่อกี้มันผิดพลาดนิดนึงเพราะว่า ผมไปกด loop ตรงนี้เอาไว้นะครับเห็นไหมครับมันไปถึง loop ตรงนี้แล้วมันก็เด้งกลับมันจะมาทับของเดิม งั้นเอาออกก่อนแล้วกันครับเพราะเราจะบันทึกยาวๆ นะครับการทำ loop ก็คือตรงนี้ครับ ไปไหนละ นะครับนี่ไอ้ตรงนี้ครับมันเป็น loop มันอยู่เราลาก loop ก็คือ ลากอย่างนี้โอเคไม่เป็นไรตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจแล้วกันครับ คือมันเป็นเรื่องของการใช้นะยกเลิกไปก่อน โอเคเอาใหม่ครับ เริ่มต้นใหม่นะครับ ทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทดสอบทดสอบ 1 2 2 A A ทดสอบทดสอบสวัสดีครับ ผมประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับเนี่ยมันก็จะได้เนื้อเสียง ได้สิ่งที่เราบันทึกเข้ามาแล้วนะครับ เหมือนไม่เต็มจอ โอเคนี่ผมก็ได้แล้วนะครับ นี่คือการลง driver แล้วก็ การตั้งค่านะครับเดี๋ยวจะทบทวนตรงนี้นิดนึงนะครับก็คือ device setup ให้มันเป็นตัวนี้นะครับ เป็น driver ASIO นะครับ ตัวที่เราลงไปนะครับ กดโอเค แล้วก็ดูเรื่องของ VST connection นะครับ ตั้งให้มันถูก input ถูกไหม output ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ อย่างน้อยก็ input ถูกนะครับ อันนี้ก็คือประสบความสำเร็จแล้ว ในกรณีที่ เราพูดแล้วมันมีสัญญาณเข้ามานี่ก็หมายถึงว่า เช็คเช็คมันก็คือใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เป็นพื้นฐานก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวถ้ายาวไปมันจะงง เดี๋ยว มีเวลาจะทำเรื่องของการใช้งานตัวกับ Cubase อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ